การพบชายชาวห้วยเกิ้งอำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีอายุ 22 ปี ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน จากพ่อตาที่เขาเดินทางกลับมาจากเบลเยียมเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ถึงตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากครอบครัวนี้แล้ว 3 คนนะคะ ส่วนคนที่ใกล้ชิดที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงถูกกักตัวอยู่ในบ้านหลังเดียวกันที่ตำบลห้วยเกิ้ง เมื่อวานนี้มีการเก็บตัวอย่างไปตรวจหาเชื้อรอบที่ 2 คาดว่าผลจะออกในวันนี้ค่ะถ้ามาดูไทม์ไลน์ของคนที่ติดเชื้อ พบว่าวันที่ 11 ธันวาคมช่วงเย็นเดินทางพร้อมกับภรรยาและลูกชายวัย 1 ขวบ 8 เดือน ไปรับพ่อตาที่สนามบินขอนแก่นค่ะ จากนั้นไปร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัวและญาติพี่น้อง ต่อมาวันที่ 12 ธันวาคมเดินทางไปที่ห้างบิ๊กซีและไปรับประทานอาหารที่ร้าน 2 แห่งในวันถัดมาก็ไปทำพาสปอร์ตที่ขอนแก่น พร้อมกับพ่อตาและภรรยา ก่อนไปส่งพ่อตาโดยนั่งรถโดยสารกลับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนชายชาวอุดรธานีก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ช่วงค่ำไปรับประทานหมูกระทะร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้อง ช่วงดึกไปเที่ยวร้านเพลงเพื่อชีวิตทำให้ตอนนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 9 คน มีกลุ่มเสี่ยงกลางและเสี่ยงต่ำ ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ เป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมและร้านเพลงเพื่อชีวิตกว่า 50 คน เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปตรวจหาเชื้อแล้วในรอบแรกนะคะ ขณะเดียวกันทางจังหวัดก็ให้ทีมสอบสวนของสาธารณสุขอำเภอกุมภาวาปี ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านเพลงเพื่อชีวิตว่าได้รับอนุญาตให้เปิดสถานประกอบการหรือไม่ หากไม่ได้รับอนุญาตก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ